อันนี้ก็เป็นชุดแลกเกอร์นกแก้วอีกชุดนะครับนี่อีกชุดเลย หนึ่งสองแกะให้เลยนะครับนี่ของรถตู้เด้อของรถตู้ นี่ สามนี่แกะสี่แกะให้อันนี้ที่เหลือจากเศษๆรถทั่วไปนะครับเด้อนี่เห็นไหม ของรถตู้ อันนี้ก็ทินเนอร์นกแก้วนี่ใส่ให้ทุกเกรดงานนี้แล้วอันนี้ชัดเจนพอเด้อครับเด้อผมไม่ได้บอกว่าเอาแลกเกอร์นกแก้วแล้วเอายี่ห้ออื่นใส่ให้เด้อ ผมเน้นความซื่อสัตย์อย่างเดียวเลย นี่รถตู้คันนี้ครับ รถไฟก็ดูเอาเลยนี่ เข้าห้องพ่นเรียบร้อย นี่ เขาก็เก็บรายละเอียดรอบสุดท้ายก็สิลงสีจริงแหละครับนี่ อันนี้เป็นงาน A เป็นงานหลอกสีด้วยครับแล้วคันนี้แพงแน่ยักน้อยอยู่ แพงเติมเลยล่ะรถตู้งานหลอกสีบ่ต้องเบาถึงเลย ของใจฮักอีหลีครับ ถึงสิจ่ายเงินไหวเพราะว่ารถตู้มันคันมันใหญ่เนาะ อันนี้ก็พวกกันส้นอย่างมันนี่ครับ ประตู กันส้น อ่ะคอยดูเอาเด้อครับเด้ออันนี้รถไฟก็ได้